วันนี้พร้อมกันยังได้ ให้สมาธิกันสักหน่อย
ได้ค่ะได้
อ่า
พร้อมค่ะ
ก็ ทำใจให้สบายๆ ก็ อย่าให้ค่าสิ่งที่ผ่านมา ก็เหมือนทุกครั้งนะที่เราจะนั่งกันนั่นแหละ แล้วก็ตั้งสติ สมาธิให้ดี เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะ บอก ลองถูมือดูอ่ะลองถูมือดู ก่อนนะก่อนนั่งลองถูมือดูดิ พอถูแล้วรู้รู้แบบซื่อๆรู้ รู้ว่ามัน มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นอ่ะรู้สักแต่ว่ารู้อ่ะ ก็ วันนี้ก็จะถือว่า พวกเราหลายๆคนนะเข้าใจ รูปนามขันธ์ห้าไตรลักษณ์ นะ อริยสัจสี่ต่างๆนะเราก็ได้ ร่ำเรียนกันมาพอสมควร เรียนรู้กันมาพอสมควร นะตอนนี้เราก็จะ เน้นไปในเรื่องของทางทางโลกุตระนะ โลกุตระเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของจิต ล้วนๆนะเรื่องของจิตใช่ไหม จิตเดิม จิตเดิมแท้นะ แล้วโลกิยะเนี่ยมันยังมี ตัวมีตนนะมีร่างกายใช่ไหมล่ะ นะ เป็นเรื่องของรูป โลกิยะเนี่ย คือเขาเรียกว่ารูปธาตุกับนามธาตุนั่นแหละ รูป รูปนี่ รูปธาตุเนี่ย ที่จริง คือรูปมันก็เป็นธาตุได้ถูกไหมรูปก็เราถือว่าเป็นธาตุนั่นแหละรูปธาตุไอ้คำว่ารูปธาตุเนี่ยก็คือสสารใช่ไหมสสารที่มันมี ไอ้ธาตุดินน้ำลมไฟเข้าไปก็เป็นรูปธาตุ คำว่าดินน้ำลมไฟเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ไปกำหนด ให้สสารอันนั้นน่ะ แข็ง อ่อนใช่ไหม ร้อนเย็น หรือว่า เคลื่อนที่ไหลเวียนประมาณนี้นะ ยึดเกาะกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องของธาตุที่ไปกระทำ ในสสารนั้นๆถือว่า ไปกระทำใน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 รูปธาตุนั่นแหละอ่า ก็มีนามธาตุคำว่าธาตุเนี่ยคำว่าธาตุเนี่ยเขาใช้เรียกกัน คือสมัยก่อนนะในองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านน่ะ คือไม่ไม่สมัยก่อนวิทยาศาสตร์ยังไม่มีใช่ไหมไอ้ธาตุร้อยแปดอะไรต่างๆนะที่ที่เราเรียนกันนะตารางธาตุนะอลูมิเนียมนะ ไอ้ โมลิบดีนัมอะไรต่างๆคาร์บอนคาร์บอนหรือว่าเป็นออกซิเจนไฮโดรเจนนะไนโตรเจนอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็เป็นธรรมธาตุที่มันมีอยู่ก่อนนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้ธาตุทั้งหลายเนี่ยเป็นเป็นธาตุที่ ถ้ามันไปผสมกันเมื่อไหร่นะมันก็ถือว่าไม่ใช่ธาตุเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัย ไปผสมกันนะ ถ้ามันมีเกิดการผสมกันเมื่อไหร่อย่างเช่นออกซิเจน นั่นเป็นธาตุ อ่า ไฮโดรเจนก็เป็นธาตุแต่พอไฮโดรเจนกับออกซิเจนไปผสมกันปั๊บมันกลายเป็นน้ำ ใช่ไหม ไฮโดรเจนสองตัวออกซิเจนหนึ่งมันกลายเป็นธาตุเป็นเป็นน้ำไป เนี่ยคำว่าน้ำนี่ก็ก็ถือว่า เป็นน้ำนะเป็นน้ำเป็นสสารขึ้นมาแต่ว่า แต่ว่าน้ำเนี่ยมันก็จะมี น้ำนี่ก็มีความแข็งได้ถูกไหม น้ำก็มีความแข็งได้มีความ ที่มันไหลเวียนได้ นะ ถ้าน้ำมันแข็งก็คือ เหมือนน้ำแข็งเนี่ย มันก็มีธาตุดินใช่ไหม มันหนักไปทางธาตุดิน อันนี้เราต้องเข้าใจนะในเรื่องของธาตุ แต่ว่าเธอบอกทุกคนน่าจะเข้าใจนะ ตอนนี้ ในลองถามดูที่มันไม่มีใครไม่เข้าใจเรื่องของธาตุบ้าง
ธาตุดินน้ำลมไฟ
อ่าธาตุดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟเนี่ย ใครใครใครที่ไม่เข้าใจ ธาตุดินหมายถึงอะไรลองลองให้พิมพ์พิมพ์มาดูนะ เพราะเรื่องธาตุนี่มันก็สำคัญอยู่นะเพราะมันอยู่ในเรื่องของรูปถูกไหม ในรูป อยู่ในเรื่องของรูปนะ
ดินในร่างกายของเราเนี่ยนะมาสเตอร์
เนี่ย
อ่าฮะ
ดิน ดินน่ะที่จริงมันไม่ใช่ก้อนดินก้อนหินหรือว่าเป็น ตัวเป็นคือมันก็คือสสารน่ะที่ธาตุเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งเนี้ยมันแข็ง แล้วถือว่าเป็นธาตุดิน อ่อนก็เป็นธาตุดินใช่ไหม ก็ดินน้อยดินมากอะธาตุดินน้อยธาตุดินมาก
อ่า
มันเป็นอ่ามันเป็นลักษณะของธาตุแต่มันไม่ใช่เป็น
ถ้า ถ้ายกยกตัวอย่างในร่างกายก่อนได้ไหมล่ะคะแล้วค่อยยกไปที่เก้าอี้หรือโต๊ะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าร่างกายเอาสิ่งอะไรที่แข็งแข็งถือว่าเป็นเป็นดินแล้วกันอ่าเป็นธาตุดิน
อ่า อ่า ค่ะ
ถือว่าถือว่ามันมีธาตุดินเยอะ ความเป็นดินน่ะเยอะ ใช่ไหม อ่าแต่ในน้ำก็ไม่ใช่ว่าไม่มีดิน มันก็มีดินอยู่ถูกไหม มันมีเป็นสสารที่เป็นดินอ่ะมีแต่ว่ามันหนักไปในทางที่
อ๋อ
ความแข็งอาจจะน้อย
หมายถึงว่าถ้ายกตัวอย่างเช่นเลือดอย่างเงี้ยเนาะโลหิตโลหิตโลหิตอะตอนมันแห้ง
อ่าโลหิตอ่าโลหิตโลหิตก็มีเป็นดินถูกไหมล่ะ
พอพอมันแห้งมันก็จะเป็นแบบเป็นแผ่นๆได้เนาะ
อ่ามันก็มีเม็ดเลือดอยู่ใช่ไหมก้อนแข็งๆมันก็มีส่วนอ่ะมันก็มีที่เป็นดินใช่ไหมเป็นส่วนที่เป็นดินมี
อ่า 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 อ่าอ่า
แล้วในในเลือดก็มีธาตุน้ำ
อืม อืม
แล้วก็มีธาตุลมด้วย การที่มันไหลเวียนเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานั่นแหละมันคือลม
อืม
เนี่ย ใช่ไหม
อ่าใช่จับเนื้อเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เนื้อไง
ส่วน อ่า
มันก็มีทั้งน้ำทั้งอ่า
ส่วนธาตุ ร้อนเย็นนี่ก็คือ ธาตุไฟเนี่ยก็คือร้อนเย็นใช่ไหม
ความร้อนในร่างกายนะคะ
อ่า
ความร้อนในร่างกาย
ร้อนเย็นนั่นแหละ ทีนี้ ความร้อน
คราวนี้คราวนี้อย่าง
ความเย็น
คราวนี้อย่างเช่นอย่างเช่นโต๊ะนะคะอ่าอย่างเช่นโต๊ะนอกตัวเราแล้วอันนี้ในตัวทุกคนเข้าใจแล้วเนาะ
อ่า อ่า
ในในตัวเข้าใจแล้วเนาะดินน้ำลมไฟในตัว
โต๊ะ โต๊ะคือคือสสารอ่า อ่าใช่ไหม เป็นสสารชนิดหนึ่งเป็นสสาร อ่าเป็นสสาร นี่สสารเนี่ยโต๊ะมันแข็ง ได้เพราะว่ามีธาตุดิน ใช่ไหม
แต่ในธาตุดินก็มีน้ำเอิบอาบด้วยมันถึงทรงตัวใช่ไหมคะที่นั่น
มันแข็งได้เพราะมีธาตุดิน อ่ามีน้ำไปเกาะกลุ่มให้เป็นรูปร่างของมันใช่ไหม
ในใน
ให้มันคงรูปอืมอย่างเสาไอ้ไอ้ไอ้โต๊ะมันก็มีมี เสาใช่ไหมก็จะเป็น เสาที่สี่เหลี่ยม อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ไอ้รูปร่างเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของน้ำอ่ะยึดเกาะเกาะกลุ่มใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า อันนี้เราต้องเราต้องรู้รู้แบบ อ่าให้เข้าใจนะให้เข้าใจ ธาตุจริงๆนะธรรมชาติมันจริงๆส่วนในเรื่องของ
อืม
เวลาที่เขาจะมาผสมกันแล้ว อาจจะมีธาตุดินมากน้ำน้อยน้ำมากดินน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไฟมากลมน้อยก็แล้วแต่อ่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะ ให้ทุกคน ค่อยๆน้อม จิตน้อมใจนะ แล้วก็ ปิดนิวรณ์นะ ปิดนิวรณ์ คือคือคือมาสเตอร์เนี่ยขอเวลาที่ทำปฏิบัติเนี่ยเราขอเวลาแค่แป๊บเดียวนะ จริงๆแล้วสองนาทีถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยสองสามนาทีเนี่ยนะ เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยขอให้มีสติ แล้วฟังมาสเตอร์พูดเป็นเป็นคำเป็นคำเป็นคำเป็นประโยคประโยคประโยคให้เข้าใจ นะ อ่า ช่วงนี้เราก็ปิดนิวรณ์โน้มความเป็นกุศลเข้ามาโน้มความเป็นที่เป็นบุญเข้ามาบุญ บุญคือเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลสนะ บุญเนี่ยไอตัวบุญบุญเนี่ยนะคำว่าบุญเนี่ย นะเหมือนกับเราให้ทานแล้วได้บุญเราได้บุญมาใช่ไหม ไอสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสให้ไกลจากกิเลส ยิ่งให้มากๆทานเนี่ยเราให้มากเราก็ไม่ยึดมากถูกไหม การที่เราไม่ยึดมากๆเราก็ เป็นการสละสละไปสละไปให้ไปให้ไปให้ไป ให้ทานมากๆเนี่ยเหมือนกับว่าเราสิ่งที่เราให้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวตนแล้วนะมันหมดตัวตนไปแล้ว มันก็เป็นการ สละสละสละไป ใช่ไหม การที่มัน เราให้ทานแล้วได้ได้บุญกลับมาก็ก็คือได้บุญเพราะว่าเราได้ชำระล้างจิตไง เป็นเครื่องชำระล้างจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส ไกลจากกิเลสใช่ไหมให้ทานไปเราก็เราก็จิตใจแล้วก็ผ่องใส แล้วเราก็ไกลจากกิเลสได้เพราะว่าเราไม่ยึด การยึดสิ่งนั้นมันไม่มีแล้วเพราะให้ไปแล้วไงไม่ยึดใช่ไหมให้มากๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าอัตตาตัวตนก็ลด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 ลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะไม่ ก็เบาบางลงไปใช่ไหม แล้วถ้าเกิดปัญญาเรามาถึงในระดับหนึ่งอันเนี้ยมันจะไป ก็จะได้เรื่องของทานศีลภาวนาใช่ไหม ทานก็ได้ศีลแล้วก็มีเนี่ยใช่ไหม แล้วก็การภาวนา การภาวนาก็ทั่วๆไปนะ ภาวนาก็เพื่อตั้งสมาธิให้มันมั่นๆเจริญสติเข้าไปนั่นแหละ อันนี้ก็ ให้ทุกคนนั่ง สบายๆ น้อมความเป็นกุศลเข้ามานะ น้อมบุญทั้งหลายน้อมบารมีที่เราเคยสั่งสมมา ปิดนิวรณ์ แล้วก็ ตั้งใจว่าเราจะ ลดละอัตตา เพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่ารูปนามขันธ์ห้านั้น นะ มันไม่มีอยู่จริง นะมันเป็นมายา นะมันเป็นทุกข์ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ อ่า นั้นเราก็ค่อยๆ หลับตาแล้วก็ให้มันอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานะ ไอ้ความที่มันไม่เที่ยงทั้งหลายแหละความที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เนี่ย แม้กระทั่งตัวเราเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกๆอนูในร่างกายเรานี่เปลี่ยนแปลงนะ หลังจากนั้นก็ให้เรา โน้ม ความว่างเข้ามา โน้มความว่างเข้ามา แล้วเราก็ดูลมหายใจ ดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยแล้วก็ โน้มผสมผสานเข้าไป เรื่องของความเป็นกุศล ความศักดิ์สิทธิ์ ความที่ เป็น กรุณามุทิตา โน้มความกรุณาเข้ามาโน้มมุทิตาเข้ามา ที่จริงในมุทิตากับ กรุณาตัวนี้มันเป็นเจตสิกสองตัวเนี้ย ถ้าทำงานพร้อมกับสติเมื่อไหร่นะตัวนี้มันจะโน้มกุศลเข้ามา ความเป็นกุศลจะเข้ามาแรงนะ อ่าแล้วก็โน้มเข้ามาโน้มลมหายใจเข้ามาก็ไปเข้าไปฟอกโลหิตในปอดเรา ก็ทำให้ปอดเราเนี่ย ฟอกเลือดออกมาเลือดก็ไปเลี้ยงร่างกาย ในร่างกายเราก็ จะมีทุกพลังงาน ที่เราโน้มเข้าไปทั้งหมด นะ ทุกเซลล์ในร่างกายเราก็เป็นเซลล์ที่ มีความกรุณามีความมุทิตา นะมีความเป็นกุศล มีความศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายเราก็จะ สว่าง สว่าง สว่างใสมีออร่ามีออร่าถือว่ามีออร่า เราค่อยๆโน้ม นิพพานเข้ามา โน้มนิพพานเข้ามา นิพพาน ดับ เย็นว่าง ดับเย็นว่าง นิพพาน ดับจากโลภโกรธหลงทั้งหลายดับจากไฟนะไฟโลภไฟโกรธไฟหลง อ่าแล้วเราก็ MSR สามครั้งนะ แล้วก็โน้มปัญญาเข้ามา โน้มปัญญาเข้ามา แล้วก็ ถอยจิตกลับมาที่ร่างกายรู้ตัวทั่วพร้อม อ่าหลังจากนั้นก็ ลองขึ้นมาดู สัก สี่คน